สวัสดีสมาชิก Indeem Holding นะฮะ แล้วก็ LPF นะฮะนี่ผมอยู่กับคนหนึ่งถ้าต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีนี่คุณท็อปแน่นอนครับอ่าท็อปฝากสวัสดี LPF ของพวกเราหน่อยครับ
ครับ สวัสดีทุกคนครับ ก็ผมชื่อท็อปจิรายุสนะครับ ก็อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บล็อกเชนเทคโนโลยีในเมืองไทยมา แปด ปีแล้ว นะครับ เป็นคนไทยคนแรก ๆ เลยครับ ที่ผลักดันสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin ให้ทุกคนรู้จักกัน แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดบริษัท Bitkub นะครับ ซึ่งเราเป็นกลุ่มบริษัทนะครับที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนแล้วก็ดิจิทัลเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
ครับ
นะครับ หนึ่งในบริษัทเราก็คือเป็นตลาดนะครับทรัพย์สินดิจิทัลให้คนไทยเนี่ยซื้อขาย Bitcoin แล้วก็สกุลเงินอีก สี่สิบ กว่าสกุลเนี่ยในเมืองไทยที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ก็ control ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ market share ในประเทศของเรา
ครับ
ตอนนี้ครับ
ขอ Indeem Holding มาลงทุนด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ตอนนี้ก็จะมีเทรนด์ของ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ บริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาเปิดบัญชีที่เรียกว่า เค วาย บี นะครับไม่ใช่บัญชี ส่วนบุคคลนะครับ แต่เป็นบัญชีบริษัท นะครับ เพราะส่วนใหญ่จะทำตาม Tesla ครับ Tesla เริ่มที่จะเปลี่ยน แปดเปอร์เซ็นต์ของ เงินสดของเขาเนี่ยมาเก็บเป็น Bitcoin
ครับ
นะครับ หนึ่งจุดห้า billion ดอลลาร์ นะครับตอนพอเขาทำปุ๊บบริษัทอื่นก็เริ่มทำ MicroStrategy Grayscale บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาเนี่ยเริ่มขยับเข้ามาปรากฏว่าในเมืองไทยก็เริ่มที่จะ ทำตามเหมือนกันก็เลยมาติดต่อเราเปิดบัญชีบริษัทยังไง เปิดบัญชีนิติบุคคล จะขอบอร์ดบอร์ดอนุมัติ จะแบ่งเงินกำไรบางส่วนมาเก็บเป็นบิตคอยน์
อ๋อ นั่นหมายความว่า Indeem Holding ผมมาลงทุนนี่ผมก็จะเหมือนบริษัทเทสลาใช่ไหมอินเทรนเหมือนเขาใช่ไหม
ครับก็จะเป็นบริษัทส่วนใหญ่จะเป็นเทคโนโลยี company ที่เริ่มก่อน
ครับ คิดว่าถ้าถือยาวๆสักสิบปีเงี้ยน่าลงทุนไหม
ผมว่า คือ สิบปีที่แล้วเนี่ย ถามว่าทรัพย์สินอะไรที่ให้ ผลผลตอบแทนดีที่สุดในโลก มันคือ Bitcoin นะครับลองดูแค่ คือ Bitcoin มันเกิดมา สิบสาม ปีแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันเก้า มา สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มัน สิบสาม ปีแล้ว แต่ถ้ามองแค่ สิบ ปี สองพัน เอ่อ สองพัน เก้า มา สองพันสิบเก้า ถ้าลงไป สามสิบ บาท ตอนแรกอ่ะไอ้สามสิบ บาทมันจะกลายเป็น สามร้อยสามสิบ ล้านบาท นะครับ หรือ หนึ่ง ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์จะกลายเป็น เอ่อ สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์
ครับสามสิบกว่าบาทจะกลายเป็นสามร้อยสามสิบล้านบาท
ครับในสิบ
ครับ
ปีที่แล้วนะครับ
อ๋อ
แต่ตอนนั้นก็คือพูดถึงแค่หนึ่งบิตคอยน์มันสองแสนบาท สิบ ปีที่แล้ว
ครับ
อ่าปีสองพัน สองพันสิบ อ่าสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นี่เราพูดถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้บิตคอยน์มันสองล้านบาทแล้ว
งั้น
นะครับ
เพื่อนพวกพวกนะฮะ เพื่อนเพื่อนนะฮะ พวกเรานะครับ อีกสิบปีเดี๋ยวเจอกันฮะงั้นฝากคุณท็อปสวัสดีไปยังเอ่ออินดีมเอ่ออินดีมอินดีมโฮลดิ้งแล้วก็ LPF หน่อยได้ไหมครับ
ครับก็
สมาชิก LPF ครับ
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วเข้ามาศึกษาการลงทุนหลาย ๆ ประเภทครับนะลองศึกษาหุ้นบ้าง ลองศึกษาทองคำบ้าง ลองศึกษา digital currency บ้าง นะครับ มันก็เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกธุรกิจโลกอนาคต เราก็สามารถที่จะ diversify port ของเราเนี่ยมาได้หลาย ๆ ทรัพย์สินเหมือนกันนะหุ้นส่วนหนึ่งทองคำส่วนหนึ่งอาจจะแบ่งบางส่วนมา cryptocurrency ก็ได้นะครับตอนนี้นักลงทุนทั่วโลกก็ สนใจนะครับทรัพย์สินดิจิทัลมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs นะครับแบงก์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย เจ พี Morgan Chase หรือ Morgan Stanley เนี่ยก็พยายามที่จะเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้ High Net Worth Client หรือลูกค้าที่มีเงินเยอะของเขาเนี่ยมาซื้อเมื่อซื้อขาย Bitcoin ได้แล้ว เพราะว่าลูกค้าก็ต้องการผลิตภัณฑ์นี้กันมากขึ้น แบงก์ต่างๆก็เริ่มที่จะคิดแล้วว่าจะจะ integrate ไอ้ digital currency เนี่ยเข้ามากับผลิตภัณฑ์เก่าของเขาได้ยังไงบ้างนะครับโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากๆนะครับก็อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการลงทุนของโลกอนาคตนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองศึกษากันดู
อ่า ครับอย่างที่บอกนะฮะ LPF ฮะเราพูดถึงเรื่อง future อนาคตล้วนๆเลย ขอบคุณมากเลยนะคุณท็อปครับ
ครับสวัสดีครับ